Like a light, slept through the flight.
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนรับสกินฟรีถาวรยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงก็ขอแค่คนละหนึ่งไลค์นะครับฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะแล้วก็สามารถตามไปดูกิจกรรมภายในช่องได้นะครับผมก็รีวิวไว้เยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสกินใหม่ของไฮโน่แล้วก็ดอเรียนะครับหรือกิจกรรมสกินใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาเนี่ยผมก็รีวิวไว้ทั้งหมดแล้วนั่นเองนะครับโอเคครับผมส่วนในวันนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตนะครับผมโหมดแชมเปี้ยนชิพตอนนี้กลับมาแล้วนะทุกคนนะแล้วก็มีของรางวัลแบบจัดเต็มมากๆด้วยนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามียังไงบ้างนั่นเองนะครับผมนะสำหรับโหมดแชมเปี้ยนชิพรอบนี้นะครับผมนะก็จะเป็นโหมดแบบแสงและเงานะทุกคนนะเลือกฝ่ายแสงหรือฝ่ายเงานะครับเพื่อรับรูปโปรไฟล์ฟรีได้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็รูปโปรไฟล์จะมีสองอันนะครับก็คือมีไบค์แล้วก็วอลคาร์ดนะครับแล้วก็จะมีของรางวัลที่อยู่ด้านในนั่นเองนะครับผมนะซึ่งตรงนี้นะครับวิธีการเข้าเนาะเพื่อนๆก็สามารถเข้าตรงรูปถ้วยตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยทุกคนตอนนี้เรายังไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้าเนาะพอกดเริ่มเกมเนี่ยตรงนี้ทุกคนนะเดี๋ยวผมจะสอนก่อนคือใครจะไปกดเลยก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย จี เอ็ม นะครับผมเขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับมันเริ่มตั้งแต่เที่ยงวันนะครับผมจนถึงเที่ยงคืนเลยเนาะไม่ใช่แบบช่วงสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วนะครับคือตอนเนี้ยใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยสามารถไปเล่นได้เลยได้เลยนะครับโอเคครับผมส่วนของรางวัลถ้วยในซีซั่นนี้นะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนั่นเองนะครับบอกเลยว่าถ้วยโคตรเท่นะครับผมนะสำหรับตัวนี้เนาะก็เพียงแค่ทุกคนนะครับชนะสามเกมติดกันนะครับผมก็จะได้ถ้วยแชมเปี้ยนตรงนี้ไปเลยนั่นเองนะครับถ้าเกิดแพ้ตั้งแต่ด่านแรกเนี่ยทุกคนนะเราจะได้สิบโทเค็นนะครับก็คือไม่ชนะเลยเข้าเล่นปุ๊บแพ้เลยเนี่ย <laughs> ก็คือได้สิบโทเค็นนะครับผมตรงนี้แล้วก็ได้ของต่างๆตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดชนะเอ่อหนึ่งเกมเนี่ยทุกคนรับไปแพ้นะครับผมก็จะเป็นรางวัลที่สามนั่นเองนะครับจะได้ยี่สิบโทเค็นแล้วก็กล่องนะครับแล้วก็ถ้าเกิดชนะสองเกมนะครับผมนะจะได้เป็นเอ่อสามสิบโทเค็นแล้วก็กล่องนะครับถ้าเกิดสมมติว่าชนะสามเกมติดกันเนี่ยก็คือได้สี่สิบโทเค็นเลยแล้วก็ได้อีโมจิของไบค์ฟรีไปอีกนั่นเองนะครับผมนะซึ่งตรงนี้ใครที่ถามว่าเอ้ยพี่ถ้าเกิดผมแบบ ไม่ชนะเลยนะครับผมจะสามารถเอ่อได้สกินไหมได้นะทุกคนนะเพียงแค่ทุกคนเนี่ยเข้ามาเล่นให้ครบทุกวันนะครับโดยจะมีวันตามนี้เนาะก็คือวันที่สิบเอ็ดวันนี้เป็นวันแรกนะครับแล้วก็วันที่สิบสองนะครับแล้วก็วันที่สิบแปดและวันที่สิบเก้านะครับสี่วันตรงนี้นะครับผมก็เพียงแค่ทุกคนเนี่ยเข้ามาเล่นทุกวันนะครับจะไม่ชนะเลยก็ได้ก็สามารถรับสกินได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะได้ถ้วยแบบเท่ๆก็จะช่องชนะรอบใดรอบนึงเนี่ยให้ครบสามเกมติดกันก็จะได้ถ้วยแบบ เฟี้ยวๆเลยนั่นเองนะครับผมนะสำหรับเอ่อตรงนี้นั่นเองนะครับส่วนสกินเนี่ยเดี๋ยวผมไปอัปเดตเนาะว่ามีสกินตัวไหนบ้างนั่นเองนะครับผมหรือว่าใครที่เล่นไปแล้วบ้างคอมเมนต์กันได้นะทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยก็ทุกคนน่าจะเริ่มเล่นกันไปแล้วแหละใครได้ถ้วยกันบ้างมาคอมเมนต์อวดกันหน่อยนะครับผมนะสำหรับใครที่ได้ถ้วยในซีซั่นนี้แล้วนั่นเองนะครับโอเคกดเริ่มเกมเราก็สามารถเลือกได้เนาะจะเลือกแบบเออแบบเดียวหรือแบบแบบฝ่ายนะครับผมขออนุญาตลองกดแบบฝ่ายดูเนาะเราก็สามารถเลือกได้จะเป็นฝ่ายแสงหรือฝ่ายเงานั่นเองนะครับผมนะสำหรับเอ่อตรงนี้นะครับสามารถเลือกทีมได้เลยนี่นะครับผมเอาแบบเออเป็นแสงแล้วกันอยากแบบเท่ๆถ้าเกิดสมมติเราเลือกแล้วเนี่ยจะไม่เปลี่ยนไม่ได้แล้วนะโอเคแล้วเราก็จะได้ตาเชิญรูปโปรไฟล์สุดเท่ตรงนี้มาด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองดูก่อนรูปโปรไฟล์ก็มีตรงนี้สองอันนะครับที่จริงรูปโปรไฟล์สวยมากนะแต่ผมว่าไบค์มันดูแบบมันดูออร่านะครับวอลขาดก็เท่นะแต่ไบค์ผมคิดว่ามันดูออร่านะครับผมนะก็เลือกแล้วเลือกเลยนะทุกคนนะเลือกดีๆนั่นเองนะครับดูดูไบค์ดิหล่อจัดทุกคนโอเคแล้วก็ต่อไปเนี่ยทีนี้เนี่ยเราก็สามารถเริ่มเล่นได้เลยนั่นเองนะครับผมนะเห็นไหมทุกคนเขาก็จะเขียนไว้นะครับว่าเกมหนึ่งถ้าเกิดเราชนะเนี่ยเราก็จะสามารถไปเกมสองได้แล้วก็ถ้าเกิดเราชนะอีกนะครับเราก็ไปเล่นเกมสามนะครับถ้าเกิดชนะสามเกม เราก็จะได้ถ้วยแบบเท่ๆแชมเปี้ยนตรงนี้เลยนั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนเลยนะทุกคนนะก็ขอให้เจอทีมเฟี้ยวๆทีมดีๆนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้ใครได้อะไรกันแล้วคอมเมนต์กันได้นะครับโอเคครับผมนะส่วนของรางวัลในเอ่อการเก็บถ้วยรอบนี้นั่นเองนะครับนี่เราก็เราได้โทเค็นมาแล้วใช่ไหมเราก็กดมาที่หน้าลงกิจกรรมตรงนี้นะครับแล้วก็เขียนคำว่าโหมดแชมเปี้ยนชิพแสงและเงานะครับผมกดตรงนี้เลยนะครับนี่เขาก็จะเขียนไว้นะครับมีสิบโทเค็นนะครับยี่สิบโทเค็นเนี่ยเป็นอีโมจิสามสิบวันไม่ค่อยดีนะสามสิบโทเค็นก็เป็นเอฟเฟกต์ไม่ค่อยดีเหมือนกันผมแนะนำว่าให้เลือกเป็นสกินดีกว่านะครับผมนะก็คือสี่สิบโทเค็นจะสามารถได้รับตาอัญเชิญสกินแชมเปี้ยนนะครับซึ่งตรงนี้มีทั้งหมดสิบสกินนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปสกินทีเดียวให้ทุกคนได้รับชมเลยนะครับว่ามีสกินตัวไหนบ้างนะครับก็ตรงนี้นะครับจะเป็นสกินทั้งหมดนะครับผมในตาอัญเชิญสกินแชมเปี้ยนตรงนี้นั่นเองนะครับก็มีทั้งหมดสิบสกินตรงนี้เพื่อนๆสามารถเลือกรับสกินได้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็ค่อนข้างเยอะมากๆนะใครที่ยังไม่มีสกินตัวไหนก็เล็งไว้ก่อนได้เลยเดี๋ยวพอเราได้ตรงนี้แล้วเราก็มากดรับสกินฟรีถาวรกันได้ยกเซิร์ฟเลยนั่นเองนะครับ
Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับ สิบ ที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทั้งวัน และกิจกรรมรับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลานี้ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop
แล้ววันนี้นะครับผมก็มีอีโมจิเข้ามานะครับวันนั้นซึ่งจริงๆมันเข้ามานานแล้วแหละก็จะเป็นอีโมจิแบบเฟี้ยวๆนะครับผมนี่ทุกคนแจกอีฟรีอีโมจิเสียง ROV นะครับผมนี่อ่ะก็ล็อกอินหนึ่งวันเนี่ยจะได้เป็นอีโมจิวูคองหรอวูคองอีหรอแล้วก็สองวันเนี่ยจะได้เป็นเคสนะครับสามวันนะครับจะได้เป็นเอ่อ ตีลินาร่าเหรอ <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมกดรับไปดูก่อนนะครับก็จะเป็นแบบเช่านะโอเค เดี๋ยวผมลองใส่ดูดิว่ามันเท่ไหมอยากอยากฟังเสียงเหมือนกันนะ <laughs> อยากรู้ว่าเป็นยังไง
Chimpanzini Bananini. Chimpanzini Bananini.
เอาเป็นว่าก็อย่าลืมมาทำภารกิจรับอีโมจิเอ่อแบบมีเสียงฟรีกันนะทุกคนนะสำหรับตัวนี้ห้ามพลาดนะครับผมโอเคครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมที่จะมาอัปเดตในวันนี้เนาะก็จะมีนี่นะครับผมนะเป็นกิจกรรมของ เค โอ แอล Creator of the Year นั่นเองนะครับผมนะซึ่งช่องของเราก็ไม่ติดนะทุกคนนะก็เสียเสียดายนะเสียใจนะทุกคนนะคิดว่าเออจะมีโอกาสติดกับเขาบ้างนะครับแต่ตัวนี้ทุกคนก็สามารถมาโหวตพี่ๆนะครับผม Creator หรือว่า เค โอ แอล ตัวนี้ได้นะครับผมก็มีหลายช่องมากๆเลยนะครับผมนะสามารถเลือกช่องที่เพื่อนๆชอบกันได้เลยได้เลยนะครับผมนะสำหรับตัวนี้นะก็มีช่องพี่ เอ บี Gaming ด้วยนะนี่ทุกคนเห็นปะพี่เขาติดด้วยนะครับผมนี่ทุกคนมีตามนี้เลยนะครับหรือว่าจะไปดูฝั่ง Creator ก็ได้มีหลายท่านนะครับคิวแซนมูเหมียวนะครับผมมีหมดเลยนะครับผมพี่อาราติก็มีนะครับเห็นไหมทุกคนเยอะมากนะครับผมนี่ทุกคนกำยำบอมคนป่านะครับผมไซซีก็ติดนะทุกคนก็สามารถมาเลือกโหวตเอ่อเพื่อนๆที่ชอบคนไหนก็สามารถมาเลือกโหวตได้เลยนะครับพี่กาเลนเกมเมอร์ก็มีนะครับเบสเลียวตะเบสเลียวโตะก็มีนะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอยากให้ผมติดบ้างทุกคนก็สามารถเสนอชื่อผมได้นะก็กดตรงเนี้ยทุกคนค้นหาชื่อ เค โอ แอล นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีคำว่าเสนอชื่อตรงนี้นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมคนก็สามารถมาเสนอชื่อผมได้นะครับผมตรงนี้เนาะแล้วก็กดยืนยันได้เลยนั่นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนั่นเองนะครับวันนั้นสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับโอเคครับผมสำหรับกิจกรรมในวันนี้ผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะทุกคนนะก็เดี๋ยวกิจกรรมใหญ่ๆก็คงเข้ามาเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งรอเอาไว้ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ แล้วเจอกันบ๊ายบายค่ะ
Focus on yourself first.